อ่ะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะที่รวบรวมเอาดาราศิลปินไว้มากมายนะคะสำหรับคอนเสิร์ตซุปตาร์ออนสเตจ สิบเจ็ด ปี โพลีพลัส ค่ะ สนุกไม่สนุกอันนี้การันตีได้จากบรรยากาศการซ้อม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็โชว์สเต็ปได้ไม่แพ้กันเลย
โอ้โหตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบฮะ
นี่ไง
สังเกตได้คือเราซ้อมหนักมากจนดูน้ำหนักลดไปแบบเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบกิโลแล้วใช่ไหม
หนูลงไปสี่โล
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงครับ เพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยตรงนะครับ หนูลงไปสี่โล เดี๋ยวก็ดูว่าหลังคอนเสิร์ตนะ
ขึ้น
จะจะขึ้นกว่านี้ <laughs>
เหมือนเดิม
สุกัสเนี่ยท่าได้เป๊ะมาก
สุกัสเดี๋ยวเต้นให้ดูมะตอนเดินออกมา
จริงหรือเปล่า
ยังไงฮะ ดูหลังค่อมดูหลังค่อม
เกาหลี
เกาหลี
ฉันจำได้หมดเลย
แม่ท่าได้แต่ค่อมจังหวะ
เอออย่างอ้วนเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ยังไงครับ ป้าบ ป้าบ อ๋อไม่เต้นเลยเลย
เต้นดี มากต้องไปดูเลยนะไม่งั้นเสียใจแน่ๆเลยนะใครพลาดอ๋อมเต้นเก่งมาก
คุณแม่ขาหยุดทำการแสดงเดี๋ยวนี้
ไม่อยากพลาดครับเขามีรอบเดียวจริงๆแล้วก็ทุกคนทุ่มเทเต็มที่แล้วจะได้เห็นในสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็คงจะไม่ทำอีกแล้วในชาตินี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับซุปตาร์ออนสเตจครับ
แม่เรียกว่าแต่ละคนฟิตซ้อมอย่างหนักนะครับเพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะซึ่งก็คงจะรวมถึงหนุ่มโดมนะครับที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้องการสมาธิในการซ้อมหรือว่าไม่พร้อมที่จะตอบคำถามเรื่องสาวเพ้นกันแน่ก็เลยไม่ยอมให้สื่อสัมภาษณ์เนี้ยครับ